จะมาเทียบให้ดูนะถ่าน อันนี้ถ่านชาร์จทั้งคู่เนาะ แต่มอเตอร์ตัวเนี้ยมีการเขาเรียก break in ใส่น้ำมันไปละ เป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะของผม ใส่แล้วก็มีการล้างไปรอบหนึ่งเหมือนมีการ run เฟืองไปละ ครับจะ system เดียวกัน อันนี้เป็น เฟืองเฟืองเดิมเฟือง สามจุดห้า อ่าผม อืม ประมาณนี้นะ สิบเก้าจุดหก ต้อง นิ่งๆก็อยู่ประมาณ สิบเก้าจุดหกห้า นะจนถึง ยี่สิบ บางช่วงนะครับ อันนี้คือเบรกมาแล้ว ใน system เดียวกัน เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เฟืองเป็น สามจุดห้า นะครับ เฟืองเป็น สามจุดห้า ผมจะไม่เปลี่ยนเฟืองนะ เพราะว่าเดี๋ยวงง อันนี้เป็นมอเตอร์ที่ไม่ break in จะสลับ อยากรู้ทฤษฎีว่า break in แล้ว วิ่งดีขึ้นไหม ไม่ต้องเอาผมเป็นตายตัวนะ เพราะผมไม่ได้มีความรู้ด้านรถ ทามิยาอะไรเท่าไหร่ แค่แบบเออเราเล่นๆ แต่เราก็เหมือนกับทดลองให้ดู ว่า ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ break in รถพวกนี้ใช้ได้ไหม ก็บอกเลยว่าใช้ได้ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ส่วนเฟืองมีการ run ไปแล้วนะครับ มีการ run เฟืองไปแล้ว เป็นมอเตอร์ที่ไม่ break in นะ อยู่ประมาณนี้ จริงๆถ้าถามว่าผมว่ามันต่างกันเยอะไหมต่างกันนิดเดียวเองไม่ได้ต่างกันเยอะ มันสิบเก้าจุดสองสอง นิดเดียว นิดเดียว มันไม่ได้แบบไปเทียบกับพวกไอ้พวกไลแดดหรือพวกตระกูลแดดนะ มันเราเทียบให้ดูหมายถึง Open Box Open Box ให้ดูว่าเหมือนกับเปิดกล่องมาเลยเราไม่ทำอะไรเลยอะ ว่าต่างกันเยอะไหมประมาณนี้ครับ